สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนหน่วยพิพิธภัณฑ์ศิริราชนะครับจะนำทุกท่านนะครับมาประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์กันนะครับดอกที่เราจะประดิษฐ์กันในวันนี้นะครับก็คือดอกดารารัตน์นะครับความพิเศษของดอกดารารัตน์นะครับก็คือจะมีกลีบนะครับ6กลีบนะครับมีกระเปาะตรงกลางนะครับซึ่งเป็นสีเหลืองหรือแล้วแต่สายพันธุ์ของดารารัตน์นะครับหรือ Daffodil นั่นเองนะครับ อุปกรณ์นะครับโดยส่วนรวมนะครับก็จะอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ อันนี้เป็นวัสดุอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือกระดาษอัดนะครับหรือตามท้องตลาดก็จะเรียกว่ากีบอัดนะครับก็วิธีการทำกีบดอกดารารัตน์นะครับก็ แบ่งมา3กลีบนะครับ แยกออกมานะครับแล้วก็พับครึ่งนะครับ พับครึ่งแนวตั้งพับครึ่งเลยแนวตั้ง เสร็จปุ๊บก็นำแบบที่เราเตรียมไว้นะครับมาทาบลงนะครับ ก็เล็มครับ กับ เล็ม ตัดตามแบบนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะได้1ดอกใช้6กลีบนะครับอย่างที่บอกก็จะได้6กลีบนะครับเพราะเมื่อกี้3ใบพับ2พับครึ่ง ได้6กลีบเรียบร้อยครับ นี้นะครับก็ยังเป็นเปลือกข้าวโพดตัดความกว้างสักประมาณ8เซนนะครับเพื่อจะทำเกสรนะครับแบบนี้นะครับเกสรซึ่งอยู่ตรงกลางดอกดารารัตน์นะครับก็จะใช้ดอกหนึ่งเนี่ยใช้เกสร5อันนะครับวิธีการทำก็ง่ายมาก ฉีกสักประมาณเซนครึ่งโดยประมาณแล้วก็บิด หรือ1เซนก็ได้ครับ ขมวดปมตรงกลางโดยการพับครึ่งนะครับแล้วก็เหมือนมัดเชือกนะครับ ขมวดให้เกิดปมตรงกลางแค่นี้ก็จะได้เกสรแล้วนะครับแล้วก็ปิดข้างล่างอีกที เรียบร้อยครับ1เกสร1ดอกใช้5เกสรนะครับ คือการสอนทำกระเป๋านะครับกระเป๋าอย่างนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ นำกระดาษย่นนะครับอันนี้เป็นกระดาษย่น2หน้านะครับ ตัดขนาดความกว้างนะครับ นี่เลย กว้างด้านนี้5เซน นะครับยาว8เซนนะครับ กว้าง5ยาว8นะครับหลังจากนั้นนำกรรไกรซิกแซกนะครับ ตัดปลาย ด้านเดียวนะครับตัดด้านเดียว เล็มปลายไปเลยครับ เล็มปลายนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือพับนะครับ อย่างนี้ ก็ติดกาวนะครับทากาวบริเวณนี้นะครับ ก็ทบมานะครับ สักประมาณครึ่งเซนนะครับครึ่งเซนนิดเดียว แต่นิดเดียวหรือให้เต็มรูปตรงนี้ก็จะสวยพอดี นะครับเรียบร้อย1ได้กระป๋องมาแล้วนะครับ1อันนะครับวางไว้ก่อน ต่อไปนะครับเป็นวิธีการเตรียมธูปและเทียนนะครับวิธีการนะครับเทียนเนี่ยคือแบ่งครึ่งเลย เทียน1เล่มเนี่ยจะ ทำได้2ดอกนะครับจะใช้กรรไกรตัดก็ได้แต่ต้องระวังแตกนิดนึงนะครับ ถ้าใช้คัตเตอร์จะดีกว่า ได้เทียนมา2ท่อนแล้วก็ส่วนธูปเนี่ย ที่จริงก็คือจะตามขนาดของเทียนก็ได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือธูปเนี่ยใช้การหักนะครับเบาๆ เรียบร้อย นะครับก็จะได้ธูปกับเทียนที่จะใช้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเริ่มประกอบดอกนะครับการเริ่มประกอบดอกก็เริ่มตั้งแต่เกสรนะครับเดี๋ยวเกสรที่เราเตรียมไว้นะครับ5อัน นะครับนับเลย แนะนำว่าพันก่อนก็ได้ วิธีการล็อกด้ายนะครับบิด มืออย่างนี้นะครับกลางนิ้วชี้กับนิ้วโป้งออกจากกันนะครับเป็นช่องว่างเสร็จแล้วก็บิดมือ บิดอย่างนี้ บิดเพื่อให้ด้ายมันไขว้กันนะครับ ไขว้กันเสร็จก็เอามาข้อไปแล้วก็ดึงปลายด้ายที่ติดกับหลอดด้ายนะครับดึงปลายที่ติดกับหลอดนะครับบิดอย่างนี้ก็ได้ ครอบไปแล้วก็ดึง นะครับ เสร็จแล้วตัดออก จะตัดหรือดึงก็ได้นะครับใครแรงดีๆก็ดึงได้เลย วิธีต่อไปก็คือเสียบไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเข้าไประหว่าง ดอก นะครับที่เราทำไว้ เกสรที่เราทำไว้เมื่อเสียบเข้าไปเรียบร้อยก็ นำด้ายมาล็อกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เหมือนเดิม เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็หยิบกระเป๋าที่เราเตรียมไว้นะครับกระเป๋าตรงกลางนะครับเป็นตัวหุ้มเกสรนะครับ ขยุ้มนิดนึงขยุ้มนิดนึงนะครับ ให้ มีช่องอย่างนี้ จะได้เสียบลงไป ก่อนที่เราจะเสียบลงไปเนี่ยเราควรทากาวนิดนึงนะครับเพราะว่า จะได้ ไม่หลุดง่ายนะครับทากาว บริเวณด้ายที่เราพันไว้นะครับ ปึ๊บก็ดึงลงไป ไปได้ตรงกลางก็ใช้นิ้ว สอดเข้าไปครับแล้วก็ เขี่ยออกจากกันนะครับ เขี่ยให้กระเป๋ามันพองออกนะครับ วิธีการต่อไปนะครับในการเข้ากลีบดอกนะครับก็กลีบที่เราเตรียมไว้นะครับก็คือที่เราตัดไว้ อันนี้ใช้เป็นกระดาษอัดนะครับอันนี้ที่สาธิตนะครับ6กลีบนะครับนับมา6กลีบ แล้วก็นำกลีบด้านโค้งคว่ำลงนะครับนิ้วกลางวาง นิ้วชี้หนีบไว้นะครับแล้วก็ทากาวบริเวณ โคนกลีบนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาประกบนะครับ ให้พอดีกับกระเป๋าสีเหลือง นะครับ ให้พอดีกับกระเป๋าสีเหลืองนะครับ นี่นะครับพอดีกระเป๋าสีเหลืองก็กดลง นะครับ ทำการล็อกได้นะครับ ทำการพันด้ายก่อนพันด้าย1ครั้งก่อนนะครับ ที่จริงจะล็อกเลยก็ได้หรือจะล็อกทีเดียวก็ได้นะครับล็อกเลยก็ได้ หลังจากนั้นนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับจนครบ6กลีบนะครับ ทำเหมือนเดิม ในชั้นแรกจะมี3กลีบนะครับ สับวางกันนิดนึงนะครับให้ วางตำแหน่งได้พอดี3กลีบนะครับ พันต่อ ก็ได้ชั้นที่1นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพอชั้นต่อมานะครับก็ ทำสับวางกันนะครับอีก3กลีบ กลีบสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมเลย พันเลยครับพัน ล็อกได้นะครับ ล็อกได้นะครับ2ครั้ง ล็อกได้2ครั้งเสร็จแล้วก็ตัดนะครับตัดได้ เรียบร้อย ครับ ล็อกได้2ครั้งตัดได้นะครับเสร็จแล้วก็จัดกลีบด้านในนิดนึงนะครับจัดกระเป๋าด้านในนิดนึงนะครับให้ดูสวย นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการพันก้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษย่นนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับตัดประมาณ1เซนนะครับความกว้าง1เซน นะครับ วิธีการพันก้านนะครับก็ ทากาวนิดนึงนะครับ บริเวณกระดาษย่น นะครับหรือจะทาที่โคนดอกก็ได้นะครับ แล้วก็พันไป ทับด้ายดำนะครับก็พัน เสร็จแล้วนะครับลงมาสัก1เซนนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ แต้มกาวนิดนึงนะครับเพราะกระดาษย่นจะไม่มีกาวในตัว แต้มกาวนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นคือการเตรียมหนวดจันทน์นะครับ นี่ก็คือหนวดจันทน์นะครับ ก็ หักครึ่งนะครับพับครึ่งพับครึ่งนะครับ ให้เป็น ตัว V ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ประมาณ แล้วก็ทากาวนิดนึงนะครับ ทากาวนิดนึงนะครับแล้วก็มาติดบริเวณด้านหลังดอกนะครับที่เราทำไว้ อย่างนี้นะครับติดลงไป เลย ปึ๊บกดลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้กระดาษย่นค่อยๆพัน นะครับพัน ต่อลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อ
มาถึงประมาณตรง จาก ปลายไม้นะครับ ประมาณ2เซนนะครับ2เซนนะครับ ก็ ทากาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ธูปกระเทียนที่เราเตรียมไว้นะครับ แต้มกาวเพื่อให้หยุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำธูปกระเทียนที่เราเตรียมไว้มา วิธีการนะครับก็ แต้มกาวที่เทียนนิดนึงนะครับ วางลงบนไม้นะครับ แล้วก็พัน นะครับ พันไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพันธูปอีกนะครับ ธูปอีกนะครับ ก็วางธูปไปนะครับ เราพันอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้แน่นๆนะครับ ก็พันไปเรื่อยๆนะครับ จะถึงปลายไม้ก็ ตัดนะครับ ตัด แล้วก็แต้มกาวนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นดอกดารารัตน์นะครับ1ดอกนะครับ